สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์ทองเกษมชักโลกครับตอนนี้มาดูไร่มันสำปะหลังครับใบตั้งใบเขียวสดนะครับสถานแดดช่วงบ่ายได้ดีมากๆครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลมันสำปะหลังของตนเองอย่างไรในรอบปีนี้ครับสวัสดีครับครับแนะนําตัวก่อนครับผมนายบรญพจน์เลือกชิงกันครับอ่านะครับชื่อเล่นชอหนครับพี่หนูอ่าพี่หนูตรงนี้เขตตำบลอะไรครับตำบลโนนมะเข็งครับ อำเภอวัฒนาจังหวัดสกวครับอ่าจังหวัดสกวอีกแล้วครับแน่นอนครับที่เราเห็นนี้ก็คือไร่มันสำปะหลังครับนะครับทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่ผมปลูกไว้ตอนนี้อยู่ทุ่งนาประมาณสิบไร่แล้วที่บ้านอีกสิบไร่ครับผมอ่าแต่ตรงที่เราเห็นอยู่นี้คือกี่ไร่ครับตรงนี้ตรงนี้สามไร่ครับสามไร่เนาะนะครับตอนนี้มันสำปะหลังอายุกี่เดือนแล้วครับตอนนี้สามเดือนสามือนกว่าเกือบสี่เดือนครับผมอ่าประมาณสามเดือนกว่าครับครับหัวมาหลือยังครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหนะครับทาท่าว่าจะยาวครับนะฮะความอวบความอ้วนกําลังอยู่ในช่วงของการสะสมอาหารครับอ้าวพี่หนูนะครับปีนี้นะครับพิเศษกว่าทุกปีมีอะไรครับที่เอามาใช้มีตัวนี้ผมพึ่งฉีดได้สองครั้งเองครับผมตัวไหนครับตัวนี่เลยนี่เลยครับผมอ่าฉีดไปสองครั้งสองครั้งครับผมอ่านะครับผลลัพธ์จากการฉีดสองครั้งลักษณะต้นเป็นยังไงลําต้นดีครับผมโอเคครับผมอ่านะครับ คำว่าต้นดีของพี่ช่วยอธิบายหน่อยลักษณะใบกิ่งก้านเป็นไงฮะก็ลาต้นใหญ่ขึ้นกิ่งก้านมันก็เฉียวขึ้นครับอ๋อลำต้นอ้วนขึ้นเหรอครับครับผมแต่ว่าบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ใช่ใช่ครับในเรื่องของต้นและใบได้เนาะครับผมส่วนเรื่องหัวนะครับแน่นอนแล้วว่าจะต้องมีการบํารุงการใส่ปุ๋ยด้วยใช่ครับผมอ่าแล้วตอนนี้ใส่ปุ๋ยหรือยังครับยังครับผมอ่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมครับครับโอ้โหนี่ถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมนะครับรับรองว่ายอดเยี่ยมแน่นอน และแน่นอนครับบอกว่าจะเห็นว่าจะระเบิดหัวด้วยใช่ไหมครับใช่ครับผมตัวไหนครับตัวไหนครับตัวนี้ครับผมนี่เลยนะครับอเดี๋ยวขอเห็นหน้าตามันหน่อยครับเห็นหน้าตามันหน่อยนี่ใช่ไหมครับครับครับเดี๋ยวจะระเบิดหัวนะครับกะว่าจะฉีดสักกี่ครั้งครับกะว่าจะฉีดระเบิดหัวนี่สักสองครั้งครับผมอ่าสักสองครั้งเนาะครับอ่าพร้อมกับการบํารุงปกติก็คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นใช่ครับผมอ่าไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ พี่หนูเห็นหัวของเรานะครับหัวของมันมีหัวของเรานะนะครับมานะครับขนาดนี้ในช่วงอายุเพียงสามเดือนคิดว่าความพึงพอใจเป็นไงครับก็โอเคครับผมอืมนะครับโอเคเนาะครับคิดว่าการเอาโฟทีมาฉีดพ่นไล่มันสัหลังของเราเนี่ยถูกหรือแพงครับมันถูกกว่าการเยี้ชิปมันประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับผมอืมโอเคนะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับใช้ครับผมโอเคครับยอดเยี่ยมครับขอบคุณคุณหนูมากครับพาเรามาดูไล่มันสัหลังนะครับ ที่กำลังเจริญเติบโตและลงหัวแบบนี้ครับและแน่นอนครับเราจะมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมนัทพงศ์มรทองเกษตรพักโลกลาไปก่อนสวัสดีครับการใช้ฮอร์โมนโฟและอะมิโนแบล็กในไล่มันสัมปะหลัง เริ่มต้นโดยการน,นำโฟโทีประมาณ5-10ถึงช้อนต่อน้ำหนกระบะหรือ100ลิตรนำท่อนพันธุ์มันสำปะหลังมาแช่โดยแช่ไม่เกิน30นาทีหรือชุบท่อนพันุ์มันสำปะหลังลงไปในน้ำแล้วนำขึ้นมาพร้อมที่จะนำไปปักปลูกได้เลยครับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังควรมีความยาวประมาณ30เซนติเมตร ปักปลูกลงไปในดินประมาณ15เซนติเมตรจะช่วยให้ต้นมันสำปะหลังทนต่อสภาพแล้งได้ดีขึ้นการฉีดพ่นโฟทีฉีดพ่นครั้งที่1ระยะสร้างรากสร้างต้นสร้างใบมันสำปะหลังมีอายุ15วันโฟที1ช้อนต่อน้ำ20ลิตรฉีดพ่นครั้งที่2มันสำปะหลังอายุ30วันโฟที1ช้อนต่อน้ำ20ลิตร ฉีดพ่นครั้งที่3มันสำหลังอายุ45วันโฟที T, 1ช้อนต่อน้ำ20ลิตรการฉีดพ่นทั้ง3ครั้งจะช่วยในการสร้างรากหากินสร้างต้นและสร้างใบให้กับต้นมันสำหลังได้อย่างเต็มที่การฉีดพ่นโฟทีและอะมิโนแบล็กในช่วงขยายหัวมันหรือระยะสะสมแป้ง มันสับปะหลังมีอายุ3เดือนฉีดพ่นโฟทีสองช้อนต่อน้ำา20ลิตรโดยผสมอะมิโนแบล็ค50ซีซีมันสับปะหลังอายุ4เดือนฉีดพ่นโฟทีสองช้อนต่อน้ำา20ลิตรโดยผสมอะมิโนแบล็ค5 0ซีซีมันสับปะหลังอายุ5เดือนฉีดพ่นโฟทีสองช้อนต่อน้ำา20ลิตรโดยผสมอะมิโนแบล็ค50ซีซี การฉีดพ่นช่วงระยะนี้จะช่วยเพิ่มการสะสมแป้งและน้ำหนักของหัวมันได้เป็นอย่างดีช่วงเวลาในการขุดมันสัปหลังเพื่อจําหน่ายมันสับปะหลังมีอายุประมาณ10เดือนถึง11เดเดือนเป็นช่วงเวลาที่น้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งเหมาะสมที่สุดการฉีดพ่นโฟทีทุกครั้งเกษตรกร,กรควรฉีดพ่นช่วงเวลาเช้าจะได้ผลลัพธ์ดีที่สุด การใส่ปุ๋ยในไร่มันสำปะหลังเกษตรกร,ร,กรควรใส่ปุ๋ยในปริมาณที่น้อยลงก็จะช่วยลดต้นทุนได้มากถึง50%